ด้วยนะครับ เพราะว่า เชื่อว่ามันจะเป็นหนังที่น่ากลัวแล้วก็สนุกไปกับ หนังเรื่องนี้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
พี่โน่ครับผม
ก็ หนังนี้เป็นหนังที่ใช้คำว่าเป็นหนังผีที่โรแมนติก และมี comedy อยู่ในเรื่องครับผมนะฮะ
นั่นแน่
เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ ผมก็จะพูดคำเดิมเสมอ
ว่า
นอนหลับให้เต็มอิ่มครับทำตัวให้ว่างเปล่า เดี๋ยวเราจะเติมเต็มให้คุณเองครับผม
แน่ คมจาก พี่โอครับ
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับไรเดอร์ก็โอเป็นผลงานที่โอภูมิใจมากครับได้มาร่วมงานกับพี่ฟูนะครับ
อืม อืม
ครั้งแรกเลยแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องฟรีนด้วยทั้งพี่โน่แล้วก็พี่อาร์ตด้วยครับก็เป็นหนึ่งผลงานที่ผมว่าคนดูน่าจะรับรู้ได้ถึง
อืม
ความตั้งใจทำงานของพวกเรานะครับ แล้วก็
อ่า
มีทั้งความเฮี้ยนแล้วก็ความฮาอยู่ในเรื่องนี้โอว่าครบรสก็อยากฝากไว้ด้วยครับ 10 ธันวาคมนี้ครับ
สุดยอดครับผมและก็ น้องฟรีนครับเชิญครับ
ค่ะก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ฟรีนก็ภูมิใจมากๆ ได้มาทำงานกับพี่ๆที่ professional มากๆ ทั้งพี่โอ พี่โน พี่อาร์ตแล้วก็พี่ฟู แล้วก็รวมถึงค่ายสหมงคลฟิล์มด้วยดีใจมากๆค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฟรีนรู้สึกว่ากลมกล่อมมากๆ ทั้งครบรสเลยก็อยากฝากให้ทุกคนไปดูในโรงภาพยนตร์กันเยอะๆนะคะ 10 ธันวาคมค่ะ
นะฮะวันนี้เรียกว่าบรรยากาศนะครับเป็นกันเองแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกท่านตั้งใจมาให้กำลังใจวันนี้นักแสดงวันนี้ผู้กำกับแล้วก็สามมนฟิล์มรับรู้ความรู้สึกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น